เก็บตก 10 ฟีเจอร์ที่น่าสนใจใน watchOS 10 ที่พลอยไม่ได้พูดถึงไปในคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยพลอยก็เลยรวบรวมฟีเจอร์ที่น่าสนใจเพิ่มเติมมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลย แต่ว่าก่อนอื่นพลอยฝากกดติดตามช่อง iMoD Official กันไว้ก่อนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าฟีเจอร์ที่พลอยกำลังจะพูดในคลิปนี้นะคะ เป็นฟีเจอร์ที่พลอยได้ไปรวบรวมมาจากสื่อต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากยูทูบเบอร์หรือว่าเว็บไซต์จากต่างประเทศค่ะ เพราะว่าในตอนนี้ watchOS 10 นะคะ เป็นเวอร์ชัน Developer Beta ที่ให้นักพัฒนาได้ทดสอบกันอยู่นะคะ แต่ว่าเวอร์ชัน Public Beta ที่จะปล่อยให้เราได้ทดลองใช้งานกันทุกคนเนี่ย ก็คือจะปล่อยในช่วงเดือนกรกฎาคม ยังไงก็ต้องรออัปเดตกันต่อไป ถ้าหากว่าทีมงานได้ทดลองเล่นแล้วนะคะ ก็จะมาลองใช้ให้ทุกคนได้ดูไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูที่ฟีเจอร์แรกกันก่อนเลย การเรียกใช้ Control Center ใน watchOS 10 เปลี่ยนใหม่ค่ะ ปกติแล้วเราจะกดเปิด Control Center ด้วยการปัดขึ้นมาจากหน้าปัดด้านล่างนะคะ แต่ว่าใน watchOS 10 เขาเปลี่ยนให้เรากดที่ปุ่มด้านข้างแทนค่ะ เพราะว่าการเรียกใช้งานแบบเดิมนะคะ จะเป็นการเรียกใช้ Smart Stack นั่นเองที่เป็นสิ่งใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาใน watchOS 10 แล้วก็ Control Center ใหม่ใน watchOS 10 นี้นะคะ เราสามารถกดเรียกใช้งานได้เลยในขณะที่เราใช้งานแอปอื่นๆอยู่ เพราะว่าปกติแล้ว ถ้าหากว่าเราจะเรียกใช้เนี่ยก็ต้องกดที่ปุ่ม Digital Crown แล้วก็กดไปหน้าจอ Home เพื่อเรียกใช้งาน แต่ว่าในตอนนี้ถ้าหากว่าเราใช้งานแอปอื่นอยู่ก็สามารถกดเรียก Control Center ได้เลย แล้วก็พื้นหลังใน Control Center นะคะเขาก็จะปรับใหม่ให้เป็นแบบโปร่งใสล้อไปกับแอปที่เราเปิดใช้งานอยู่ค่ะ ปรับ UI ใหม่สำหรับการแสดงแบตเตอรี่ค่ะ ใน Control Center นะคะ ถ้าหากว่าเรากดไปที่การแสดงแบตเตอรี่เนี่ย ก็จะมีการปรับหน้า UI ใหม่ก็คือจะเปลี่ยนให้เป็นวงกลมที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็จะดูแบตเตอรี่ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนแถบด้านล่างที่เป็นโหมดประหยัดพลังงานเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่มแถบใหญ่ทั้งหมดเลย แทนการกดแบบเปลี่ยนสวิตช์นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้เราก็ยังสามารถดูแบตเตอรี่ของ iPhone ผ่านตัว Apple Watch ของเราที่เชื่อมต่ออยู่ได้ด้วยค่ะ watchOS 10 เปลี่ยนหน้าปัดแบบเดิมไม่ได้ ต้องบอกก่อนว่าใน watchOS 9 นะคะ เวลาที่เราอยากเปลี่ยนหน้าปัดเนี่ยก็แค่สไวป์ไปด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาก็คือการเปลี่ยนหน้าปัด แต่ว่าใน watchOS 10 เนี่ยเราต้องทำการแตะค้างที่หน้าปัดเพื่อทำการเปลี่ยน wallpaper เหมือนกับ iPhone เลยค่ะ แอป Apple Music ใน Apple Watch นะคะ มีการปรับดีไซน์ใหม่หมดเลยค่ะ มีการปรับรูปแบบรายการเพลงให้ดูได้ง่ายขึ้นนะคะ เหมือนกับดูแอปเพลงบน iPhone เลยค่ะ แล้วก็จะมีปุ่ม AirPlay ให้เรากดเชื่อมต่อหูฟังหรือว่า iPhone ด้วย ในหน้าเมนู Now Playing นะคะ จะมีการปรับเมนูใหม่ให้สวยงามแล้วก็น่าใช้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีการแสดงปกคลิปหรือว่าโปสเตอร์ของศิลปินขึ้นมาด้วยนะคะ ใน watchOS 10 นะคะ จะมีการเพิ่มแถบสถานะบนหน้าปัด Apple Watch ค่ะ ก็คือถ้าหากว่าเราเปิดแอปเพลงอยู่นะคะ แอปเพลงกำลังทำงานอยู่เนี่ยเขาก็จะแสดงไอคอนแอป Apple Music อยู่ตรงด้านบนหน้าปัดตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราแตะเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งไปที่หน้าแอปเลย โดยที่เราไม่ต้องกดกลับไปหน้าจอโฮมแล้วก็ไปเลื่อนหาแอปเพลงเลยค่ะ โหมดการนอนหลับใน watchOS 10 มีการปรับใหม่เล็กน้อยนะคะ ถ้าหากว่าในตอนเช้าโหมดการนอนหลับปิดใช้งานเนี่ยเขาก็จะมีหน้าปัดแสดงขึ้นมาว่า Good Morning ในตอนเช้าค่ะ และในแอปการนอนหลับใน Apple Watch นะคะ เขาก็จะมีการปรับหน้าตาใหม่ให้ดูง่ายแล้วก็สะอาดตามากยิ่งขึ้นค่ะ ปรับมุมมองหน้าจอโฮมใหม่ใน watchOS 10 ค่ะ ปกติแล้วใน watchOS 9 หรือว่า watchOS เก่าๆนะคะ เขาก็จะรวมไอคอนทุกแอปไว้ที่หน้าปัดอันเดียวนะคะ เวลาที่เราจะหาแอปเนี่ยมันก็หาได้ยากเพราะแอปมันดูแน่นแล้วก็ดูเยอะไปหมด แต่ว่าใน watchOS 10 เขาปรับมุมมองใหม่ค่ะ ก็คือยังคงเป็นหน้าตารางเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าจะเอาแอปที่เหลือนะคะ เรียงไว้ด้านล่าง เวลาที่จะดูแอปเพิ่มเติมก็แค่หมุน Digital Crown เพื่อเลื่อนดูแอป ก็จะทำให้เราหาแอปได้ง่ายขึ้นค่ะ แอปสภาพอากาศใน watchOS 10 ก็มีการปรับปรุงหน้าตาแอปใหม่เหมือนกันค่ะ เขาจะปรับให้หน้าตาแอปเนี่ยใช้งานง่ายดูสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วเขาก็จะเพิ่มภาพแอนิเมชันเข้ามาให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือหน้าตาแอปเนี่ยก็จะคล้ายกับแอปสภาพอากาศบน iPhone เลย แล้วก็จะมีปุ่มด้านบนด้วยนะคะ เวลาที่เราจะดูสภาพอากาศอื่นๆนะคะ อย่างเช่น อุณหภูมิ UV หรือว่าปริมาณน้ำฝนค่ะ และฟีเจอร์สุดท้ายก็คือแอป FaceTime ปรับปรุงใหม่ให้ล้อไปกับ iOS 17 รวมถึง iPadOS 17 ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าเราโทร FaceTime ไปหาเพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนไม่รับสายหรือว่าไม่ว่างรับสายก็สามารถฝากข้อความทิ้งไว้ให้อีกฝ่ายได้ และการแจ้งเตือนนี้นะคะ ก็จะแสดงอยู่บน Apple Watch ของอีกฝ่ายด้วย ไม่ใช่แค่แจ้งเตือนอยู่บน iPhone อย่างเดียวนะคะ และอีกฝ่ายก็สามารถกดดูข้อความผ่านตัว Apple Watch ได้เลยนะคะ รวมไปถึงกดโทรกลับผ่านตัว Apple Watch ได้ด้วยค่ะ สำหรับ Apple Watch รุ่นที่รองรับ watchOS 10 นะคะ ก็จะมี Apple Watch Ultra Apple Watch Series 4 ถึง Series 8 รวมไปถึง Apple Watch SE รุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นเก็บตกฟีเจอร์เพิ่มเติมสำหรับ watchOS 10 นะคะ เรียกได้ว่า watchOS 10 เนี่ยเป็นการยกเครื่อง redesign ใหม่หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ Smart Stack รวมไปถึงการ redesign แอปด้วย ก็ทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกแล้วก็สะอาดตามากยิ่งขึ้น คล้ายๆกับการใช้งานบน iPhone เลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าหากว่าใครได้ลองใช้งานกันสำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าหากว่ามีฟีเจอร์เพิ่มเติมนะคะพลอยก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันอีกด้วยนะคะ และในส่วนของเวอร์ชัน Public Beta ก็จะปล่อยให้เราได้ทดลองใช้งานกันในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ แน่นอนว่าทีมงานiMoDก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง iMoD Official กันไว้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ